หนึ่ง Hawker Center ครับ หรือเรียกว่า สตรีทฟู้ดในสิงคโปร์ครับ เป็น สตรีทฟู้ดที่ อยู่ในพื้นที่ที่เป็นใจกลาง สำนักงานครับ สำนักงานหรือออฟฟิศคนทำงานในย่าน ตรงนี้เรียกว่า Cross Street ครับ หรือ Robinson Road ครับ สังเกตดูนะครับว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นตึกออฟฟิศ สีทอง โหตึกสวยมาก ทำกระจกเป็นสีทองครับ เป็น โซนออฟฟิศ tower ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มีสตรีทฟู้ดอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อว่าลานปราสัต ลานปราเสร็จ Festival Market ครับ คือผมเคยมาทานที่นี่ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีเหมือนบัตร บัตรของ สตรีทฟู้ดนะครับ แล้วก็เราใช้บัตรเนี่ยจะซื้อได้อีกราคาหนึ่ง ถ้าเราใช้เงินสดจะซื้ออีกราคาหนึ่งครับ ผมเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ
All shop here. Got seafood, got stingray.
นี่มีซีฟู้ด
Seafood.
มีหลายเมนูเลยครับ โอเค I I will look around and I will be back.
I will give you very nice. I wait.
โอเค โอเค อันนี้เป็น ร้านค้าข้างใน เดี๋ยวผมดูร้าน ที่ แม่ลิก้าเขามาแล้วเขาบอกว่า กินลูกชิ้นปลาอร่อยมาก ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะมีร้านขาย ลูกชิ้นปลาดั้งเดิม ของสิงคโปร์ครับ นี่นี่น่าน่าจะร้านนี้ เอ๊ะ ร้านนี้เป็นร้าน เกี๊ยว ร้านเกี๊ยวไม่ใช่ ร้านลูกชิ้นปลา อ๋อนี่ไง ฟิชบอล ร้านนี้ฮะ ปิดครับ ใช่ใช่ร้านนี้ ใช่ ร้านนี้ Fish Ball วันนี้ปิดครับ ไม่ขาย ก็อดรีวิว เขาบอกว่าลูกชิ้นร้านนี้อร่อยมาก เพราะว่ามาทุกครั้งเนี่ยจะแวะมากินตลอด คือตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ อ่า แบบคลั่งไคล้ลูกชิ้นปลามากนักนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบลูกชิ้นปลาขอให้แนะนำมาร้านนี้ เขาปิดหรือเขาเจ๊งแต่ไม่น่าจะเจ๊งนะ เพราะว่าข้าวของของเขายังอยู่ข้างในร้าน เนื่องจากวันนี้เป็นวันจันทร์ครับ สังเกตดูว่า food center เนี่ยวันจันทร์เนี่ยมีหลายร้านปิด เหมือนประเทศไทยเลยที่เทศกิจบอกว่าขอให้หยุดวันจันทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปทานอาหาร คืออยากทานแบบตรงที่ไชน่าทาวน์ที่คนมันเยอะมากจนผมแบบ คือยืนคอยนานมาก ไม่ใช่ว่าแบบว่าคอยแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีโต๊ะ แต่เลยมาที่นี่ เดี๋ยวเราไปสั่งซีฟู้ดทานนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมเมนูกันครับ